สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์ก็คลิปนี้จะพาชมคันนี้นะ โรโบคอป ซี เอช เค สองร้อยสิบ Common Rail Turbo คันนี้ก็ลูกค้ามารับ อ่าได้ฤกษ์งามวันนี้เนาะ จะไปอยู่อุบลนะคะ ลูกลูกค้า อ่าเป็น เอฟ ซี อยู่เกาหลีเนาะ ให้พี่น้อง ให้พี่น้องทางบ้านมารับรถไปไว้ใช้งาน ส่วนเจ้าของรถก็ทำงานอยู่เกาหลีนะคะ เป็นโรโบคอปสีฟ้าแต่งเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้พร้อมทะเบียนเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะออกเดินทางไปอยู่อุบลแล้วนะคะ ความยาวกระบะคันนี้ก็สามเมตรหกสิบ ระแนงสองตัวนะคะ ความ ความสูงของเสาอยู่แปดสิบเซน ฝาข้างสูงห้าสิบเซนนะคะ เป็นคัสซีนอก เอฟ อาร์ อาร์ ไปเป็นลูกหลานชาวอุบลนะคะ คันนี้เจอกันได้ที่อุบลราชธานี
เดี๋ยวตัวนี้มันใส่ปันบ่เดี๋ยวมัน ยาวลงเนี่ย ไม่ได้พิษแล้ว
ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝดสองนะคะ คัสซีนอกสวยๆเลย
ได้รับใจเห็นรถไฟเนี่ย
เดี๋ยวพาดูข้างในกันนะคะ อันนี้คือพร้อมออกเดินทางลูกค้ามารับแล้วนะคะ เจอกันได้ที่อุบล
เปิดขาดก่อน เอาขึ้นแม่นบ่ เปิด ปล่อยขาดยกแล้วครับพีท
ลูกค้าลองรถอยู่นะ
รู้เลยอย่าพลาด
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหารถดั้มสวยๆนะคะ ก็มาเลือกมาชมได้ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะคะ มีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกชมกันนะคะ มีรถเสร็จพร้อมใช้งาน หลายคันเลยนะคะ หรืออยากโทรสอบถามก่อนก็ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่โชว์อยู่ด้านล่างด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็พาชมกันเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ